สวัสดีครับ วันนี้มาทำกุญแจรีโมทรถยนต์ Nissan Teana smart key ครับผม Test รีโมท แบบบิดสตาร์ทนะครับ smart key โอเคครับ ติดแล้วครับผม นิสสัน เจ สามหนึ่ง ครับผม โอเคครับ keyless ใช้งานปกติครับ สวัสดีครับ